สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาสั่งขนมกันนะคะ ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์นี่ ใช้แอปเซย่าช็อปนะ ของเล่นทำขนมญี่ปุ่นขนมนำเข้าขนมยอดฮิตลอยเปลี่ยนรสก็มีก็คือเปลี่ยนรสนม ก็นี่มีขนมกระดาษด้วยคือเราอยากได้ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์เฮ้ยเจอแล้วเฮ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์อมแฮร์รี่พอตเตอร์ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรหรอเจลลี่เบลลี่ลูกอมแฮร์รี่เวอร์ชั่นกล่องม่วง เขาบอกว่ามันจะมีลูกทุกรสนะ ลองเข้าไปดูก่อน ว้าเข้ามาแล้ว นี่ดู ลองดูหน้านี้ดิ มีรสอะไรบ้างอะอยากรู้ นี่รสกล้วย Black Pepper เราอ่านไม่ออกหรอกนะ บลูเบอร์รี่เฮ้ยดูดิ แบบ เนี่ย อืม อืม พี่ทับทิมบอกว่ามันมีไส้กรอกด้วยอ่ะ ไม่น่าเชื่อ คือแบบพิสดารมากเลยอ่ะ ก็อยากลองมาเล่นเนี่ยรสชาบูนี่ไง ชาบู ชาบู ไปต่ออู้เฮ้ย เลมอน เฮ้ย สีมันน่ารักดีนะเราว่า อ่ะ กลับ มันอ๋อราคา ปกติสองร้อยห้าสิบนะคะ ลดเหลือสองร้อยบาท นี่ถือว่าถูกมากเลยนะ นี่ไงพี่คลิปพี่พา โอ้ มันต้องโอนตังเหรอหรือว่าอะไร น่าจะโอนนะ หยิบลงตะกร้าดีกว่าจึ๊กเย้ค่ะก็แค่นี้แหละนะ ก็บ๊ายบายนะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้สั่งหรือเปล่า อันนี้แค่ลองมาสั่งก่อนนะ บางทีพ่ออาจจะอนุญาตก็ได้นะ ก็วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ